สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งอีกแล้วครับวันนี้นะฮะพี่อึ่งเอารถฝากขายนะฮะมาให้ดูกันบ้างครับเป็น Ford นะฮะ Ranger ครับเป็นตัว Wildtrak นะฮะตัวท็อปเลยออกห้างป้ายแดงต้องมีล้านสองกว่านะฮะตัวนี้เป็นตัวขับสี่เลยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะฮะรีดแรงม้าได้สองร้อยแรงม้าเกียร์หก speed นะครับผมสีขาวครับปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบห้า ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะฮะคันนี้นะครับผมเจ้าของเนี่ยมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยใครที่ต้องการนะฮะอยากจะได้เครื่องยนต์ใหญ่ขับสี่นะครับผมสี่ประตูนะฮะ Wildtrak สี่คูณสี่มาเลยครับคันนี้เลยครับผมราคานะฮะเขาฝากขายไว้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับมานะด้านข้างก็เขียนว่า สามจุดสอง ออโต้นะครับผมก็คือเครื่องยนต์ สามจุดสอง นั่นเองเกียร์หก speed นะครับผมมาดูด้านในของ Wildtrak นะครับผมได้เบาะไฟฟ้านะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับผมระบบอุณหภูมิแอร์นะฮะเป็นแอร์เดี่ยวนะครับผมอุณหภูมิตั้งคนเดียวปรับคนเดียวหน้าจอตรงกลางอันเล็กนะครับผมเกียร์ครับเป็นเกียร์หก speed นะฮะแล้วก็จะมีตัวเข้า โฟร์ wheel drive นะครับเป็นปุ่มหมุนบิดนะครับผมนะฮะเข้า สี่คูณสี่ นั่นเองนะฮะสภาพโดยรวมสวยครับหัวหมอนนะฮะ ปั๊มคำว่า Wildtrak ไว้นะครับสภาพค่อนข้างโอเคเลยมาดูด้านท้ายครับว่างใหญ่ครับผมนี่ครับด้านบนก็จะมีหลักหลังคาไว้ให้พร้อมเลยอ่ะมาดูส่วนท้ายครับนะฮะด้านข้างนะก็จะมี roll bar นะฮะติดมาจากโรงงานเลยนี่ครับ roll bar ของเขานะฮะของตัว Wildtrak นะครับผมไฟท้ายสวยครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมนี่โลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่เลยเอาเดี๋ยวมาดู รถกระบะสวยๆครับนี่ครับเขาเรียกว่า Maxliner นะฮะสวยๆเลยนะครับผมคันนี้เอ้า นี่นะครับผมมามาดูด้านข้างครับด้านข้างนะฮะสติ๊กเกอร์ครับสี่คูณสี่นะฮะลงตัวเป๊ะนะครับผมนี่สีสันเต็มหมดด้านข้างเขียนว่า Wildtrak นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เอิงเปิดห้องเครื่องให้ดูครับมาเลย เอาละตอนนี้พี่เอิงเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเรียบร้อยครับหัวน็อตนะฮะมีรอยแกะนะครับผมนี่ครับหัวน็อตที่ยึดฝากระโปรงแต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะฮะรอยซีลรอยแนวยาเดิมๆนี่ครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์คครับเดิมๆครับน่าจะเคยเคลมประกันมานะครับอันนี้นะฮะเคลมตามอายุการใช้งานนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับผมหัวน็อตแก้มซ้ายขวาไม่แกะไม่ถอดห้องเครื่องแห้งๆครับนะฮะคันนี้ถือว่าสภาพโอเคเลยนะฮะใครที่มองหารถสวยๆนะครับไฟหน้าใส แจ๋วมากคันนี้นะครับผมเอ้ารถพร้อมใช้งานขนาดนี้ราคาเบามากจากราคาป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทเหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมใครที่ต้องการรถฝากขายคันนี้มาครับผมถ้าพี่อึ่งมองแล้วว่ารถสวยไม่มีอุบัติเหตุไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำพี่อึ่งรับฝากขายครับคันนี้นะครับผมใครต้องการรถสวยๆขับสี่เครื่องยนต์ สามจุดสอง นะครับผมเกียร์หก speed ต้อง BEYTON Sure ครับผมวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.